สวัสดีครับทุกคน วันนี้เข้าครัวมานะครับ จะทำส้มตำนี่นะครับ มาเจออะไรมาดูนี่ อันนี้มะละกอนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ฝานไว้แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เคยเห็นไหมครับทุกคนเคยเจอหรือเปล่า มะละกอมีลูกครับ ลูกลูกหนึ่งที่ผม ฝาน แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เป็น มะละกอมีลูก แต่เป็นลูกเดียวนะครับ ที่เคยเห็นเป็นขาวๆ อยู่ด้านในนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็จะเป็นลูกมะละกออยู่ในมะละกอนะครับ สีขาวขาวเผือกนะครับ แต่อันนี้เป็นมะละกอแฝดเนาะจะมีรอยแหว่งนิดนึงนะครับ ที่โดน เฉือนออกไปแล้วนะครับ ทุกคนเคยเห็นไหมครับ มันเป็นผลไม้แปลกหรือเปล่า หรือว่าเป็นตามสายพันธุ์ หรือว่ามีอยู่ทั่วไป นะครับ เอามาให้ชมกันเนาะนี่ครับมะละกอ มะละกอแปลกอุ้ย มะละกอแปลกนะครับนี่ครับ มะละกอมีลูกมีลูกแฝดด้วยนะครับ นี่เลย มะละกอแฝดครับ นี่เนาะ โอเคครับ